Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add LINE เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man นะครับ แล้วก็เราจะมาเปิดกาชาหาตัวซุยริว UR กันนะครับผม ซึ่งคนอื่นเขาเปิดเขาทำกันไปหมดแล้ว ผมเพิ่งมาเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่เรามีตอนนี้นะครับ สามร้อย ใบเนี่ย สามร้อย ใบเนี่ย จะสามารถทำซุยริวขึ้น part สองได้หรือเปล่า ซึ่งผมจะมาเปิดแค่ สามร้อย ใบก่อนเนาะ แต่ตัวซุยริวเนี่ยผมคิดว่าผมจะเปิดเรื่อยๆเลย แล้วก็ปั้นให้สุดที่สุดเท่าที่จะสุดได้นะสำหรับซุยริวนะครับ แต่วันนี้เรามาเปิดประเดิมอยู่ที่ สามร้อย ใบกันก่อนทุกคนนะฮะ มาดูกันว่า สามร้อย ใบเราเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่านะครับผม เออ เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดเพื่อปั้นนะครับผม เปิดเพื่อปั้นนะครับผม ขาดเหลืออะไรค่อยว่ากันนะฮะ มา ไปกันแล้วครับผมจังหวะนี้มา โอ้โหหมุนอีกแล้ว รู้สึกว่าเซิร์ฟ One Punch Man ตอนนี้จะเป็นการวิดพื้นของไซตามะบ่อยซะเหลือเกินนะฮะ ดูดิ เห็นป่ะ รู้สึกมันจะหน่วงๆนะ เออ เกมต้องควรพัฒนาให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับผม เออ คนเล่นก็เยอะ ควรจะทำให้มันดีๆหน่อยมา โอมาชินี่ โอเทนเซ่สุ่มไปดูแบมไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้เป็นไงครับ มาครับม่วงแล้ว ม่วงแล้วไปเลยฮะบึมบัม หน้ากากหวานฮะ หมุนตลอดทั้งเรื่องนะฮะ มาไปกันต่อเลยครับเซโนมาซินี่นะครับผมนี่กดข้ามไปเลยฮะ ผมกดข้ามไปก่อนเลยเพราะผมผมรู้ไงว่ามันจะไม่ออกไง เออ เดี๋ยวเราไปอีกสักนิดนึงก่อนอีกสักนิดนึงเหลือสักสองร้อยยี่สิบใบนะครับผม เราค่อยไม่ต้องกดข้ามนะฮะ ตามเลทครับผมมากดโอ้โหกดข้ามไปก็วิดพื้นเหมือนเดิมครับบึ๊บปั๊บบึ๊บปั๊บมา จังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะ ได้เศษมาสองนะเศษน้อยนะครับ จริงๆอยากขึ้นหกดาวนะตัวนี้แต่เดี๋ยวลองลองเล่นดูก่อนลองทำดูก่อนว่ามันจะสามารถทำหกดาวได้หรือเปล่านะครับผมเออไปปึ๊บปั๊บชับบับโอ้โหเรียบร้อยครับวิดพื้นอีกแล้ว วิดพื้นอีกแล้วครับท่านผู้ชมมาไปกันต่อครับ สุ่มครับ มาแล้วครับโอ้โหมาเร็วเกินใบที่หกสิบครับเป็นหินครับเป็นหินนะเออใบที่หกสิบเป็นหินครับไปกันต่อเลยครับ โอ้โหจะหลุดเลทหรือเปล่าเออหรือว่าเราจะได้ไวกว่ามาแต่ผมก็เปิดสามร้อยใบไปก่อนปื้อปั๊บชับโอ้โหเรียบร้อยฮะ รังสีการฆ่าบีบคั้นมากโอ้โห อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยฮะ ล่างสรัวบินเตะไปจังหวะนี้ครับซุยริวครับโอ้โหล่างแรกฮะ เรียบร้อยครับมาไปกันต่อครับทุกคน เซโนมาชินี่โอเทนเซ่ แบมโอ้โห เรียบร้อยครับเกลือเหมือนเดิมครับสองร้อยยี่สิบใบตอนนี้เราสู่แปดสิบใบแล้วนะครับผมมาไปกันต่อครับผมเซโนมาชินี่โอเทนเซ่ ปั๊ม เรียบร้อยครับ กอริลลาไซบอร์กครับผม ไปกันต่อเลยครับจังหวะนี้มา โอเทนซ่าเย้ แบมไปจังหวะนี้เรียบร้อย <laughs> โอ้โหอย่างเกลือครับผมมาเราไปดูจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปปั้นดูครับผม สุ่มเสร็จแล้วไปปั้นโชว์เลยครับผมจังหวะนี้แล้วไปไปเตะโชว์เลยนะครับผม ปั้นปั้นแล้วไปเตะโชว์นะครับผมมันจะได้หรือเปล่ามา กดข้ามไปครับปึ๊บปั๊บปูเพียบเลยครับ ไปต่อครับ มา เซโนมาชิดิ ปั๊ม ไม่ได้ครับผม เรียบร้อยโอ้ลูกแก้วโอ้โหมันน่าจะมีเอฟเฟกต์หน่อยเนาะไม่ได้ลุ้นเลยทุกคน เออมันไม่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 ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมมาไปครับผมยาวๆไป ยาวๆไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บชับปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย แต่ว่าได้เศษมาห้าใบก็ถือว่าโอเคนะครับผมมาจัดไป กดข้ามไปครับ ไม่ได้ครับผมมาไปกันต่อ เซโนมาชินี่ไปครับจังหวะนี้เรียบร้อย วิดพื้นนี่แล้วค่อนข้างจะเกลือนะครับผมไม่รู้จะขึ้น part สองได้หรือเปล่านะครับมา ไปกดข้ามผมสามร้อยใบนะเออมาจัดไป โบโอ้โหเรียบร้อยรังสีคันค่าบีบคั้นครับเป็นตัวซุยริวร่างแรกนะฮะ ร่างสรัวบินเตะครับผม เอส เอส อาร์ ครับผมซุยริวนะครับร่างแรกก็โหดนะเตะแรงมากครับผมเออจัดไป กดข้ามไปครับจังหวะนี้ เรียบร้อยโบโอ้โห มนุษย์ใต้ดิน ไม่ออกครับผม เพิ่งได้หินสองอันเองนะเว้ยเฮ้ย เหลือร้อยยี่สิบใบเองครับทุกคนหินสองอันลูกแก้วหนึ่งนะ กดข้ามไปครับ อ้าวมาแล้วบ่นปุ๊บมาปั๊บครับสามอันป่ะอันนี้เราได้สามอันป่ะ มาไปกันต่อครับ สามอันแล้วขอลูกแก้วอีกอีกอันหนึ่งไป อีกสองอันเลยก็ได้ <laughs> ขอลูกแก้วอีกสองอันเลยมันจะได้หรือเปล่าเออไม่ได้หรอกนะไปเรียบร้อยเกลือ มา ถือว่าโอเคนะก็ครบเรทของมันนะครับผมทุกคนนี่ไปกดข้ามไปเลยฮะแบบรวดเร็ว แบบรวดเร็วครับบึ๊บบับชับโชเรียบร้อยฮะไปกันต่อครับผม สามร้อยใบของเรานี่ฟึบฟับนี่เรียบร้อย เรียบร้อยไม่มาครับผมไม่ได้ลุ้นเลยครับเราจะลุ้นจากแสงสีทองไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะแอบมากับอ่ากลุ่มดาวกลุ่มดาวตกนะครับผมแสงสีทองอะไรไม่สนใจแล้วกดข้ามอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้บึ๊บปั๊บชับโอ้โหเรียบร้อยมาไปขอดีๆหน่อยอีกสักสองอีกสักสองหินก็ได้ลูกแก้วก็ได้มาอีกสักสองไป บึ๊บหน่อยดิโบ๊ะโอ้โห รังสีการฆ่าบีบคั้นอีกแล้วครับผม อังคอยีคือยับ <laughs> ภาษาอะไรเนี่ยบึ๊บปั๊บไม่มาครับผมไปกันต่อครับ จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้เทียนเซ่ แบม เรียบร้อย โอ้ลูกแก้วเฮ้ยเฮ้ยมาเฉยครับผมเอาว่ะยังเอาว่ะ สบายแล้ว น่าจะเป็นเศษหินดีกว่านะผมว่าปุ๊บปั๊บชับเรียบร้อยมาโอ๊ะโอ้โห อย่าบอกนะสี่สิบใบครับผมสี่สิบใบให้เป็นเศษ เอส เอส อาร์ มาปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บไม่ใช่เศษ อาร์ เป็นหิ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 น ยู อาร์ หิน ยู อาร์ หิน ยู อาร์ ฮีโร่ไปจัดไปครับผม หินแดงแล้วกันผมขอเรียกหินแดงแล้วกัน ไป หินแดงโป๊ะ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ดวงดีอยู่ไปจัดมาครับผม ไม่ออกครับสิบใบสุดท้ายมา สิบใบสุดท้ายครับผม ไปไปดูกันฮะ สิบใบสุดท้ายผมจะพอแค่สามร้อยก่อนนะเออแล้วไปปั้นตัวเล่นตัวลองดูก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอาวุธมามันจะมีเศษมาอะไรมาอีกเยอะแยะเลยครับระหว่างเนี่ยมีเวลาอีกตั้งประมาณเก้าวันถึงสิบวันนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับผมตัวละครปลุกตื่นไปปลุกตื่นครับผมเอ้ยไม่ได้ต้องไปรับก่อนนะฮะ ไปไปรับที่กิจกรรมตรงนี้นะทุกคนเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วก็ตอบตอบแทนตรงนี้ ตอบแทน ไอ้ตุ่นอะไรเนี่ยตอบแทนนี่นะกดรับไปบรึม มาได้ซุยริวด้วยเออจัดไปครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนร่างกายเป็นซุยริวแป๊บนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างนะฮะได้ซุยริวมาแล้วเอาซุยริวมายืนหล่อเท่หน่อยแล้วกันนะฮะเออตัวเตะตัวเตะ meta นะตอนนี้ตัว damage meta นะตอนนี้ครับผมนี่ซุยริว ถอดเสื้อครับผมซุยริวถอดเสื้อฮะจังหวะนี้มา อยู่ไหนครับเนี่ย จิมิอีเจนะ มา ได้ปะเนี่ยได้อยู่เฮ้ยขาดอันนึงเหรอเฮ้ยขาดหินอันนึงเหรอ ไม่นะ ผมว่าขาดอันนึงว่ะมันต้องใช้เจ็ดอ่ะ โอ้โหบ้าบอแต่ผมโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย ชึบกดปุ่มตื่นไปเออจัดไปครับนี่ซุยริวของผมบึ้บปั๊บประสานขึ้นไปฮะประสานการ์ดครับเรียบร้อยกระโดดกระทืบ ทีไปหนึ่งทีครับต่อยไปหนึ่งทีแบมโอ้โห พลังกายสุดขีดซุยริวนะเออไปไปสู่ดิไปสู่ดิไปสู่ดิซุยริวเนี่ยมาดูสิทุกคน เรียบร้อยครับ <laughs> สามร้อยใบ ขึ้น part สองไม่ได้ฮะเออท่านผู้ชม โอ้โห ใช่ไหมใช่ครับผมขึ้น part สองไม่ได้ครับขาดหิน <laughs> ขาดหินหนึ่งอันครับผมเอ้ยไปไปกันต่อครับโอ้โห แล้วใครเล่าจะเกลือเท่าเรา จัดไปครับใช้แบงก์ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอ้โห มันได้ลูกแก้วมาก่อนหินไงความจริงมันต้องเป็นหินใช่ไหมทุกคนเออมาจัดไป เรียบร้อยเรียบร้อยต้องมาแล้วล่ะดอกเดียวพอจัดไป <laughs> ไม่มาครับเอาแล้วครับงานยาวและงานยาวแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โห <laughs> เกลือทุกเกม สุ่มทุกเกมเกลือทุกเกมโอ้โหปกติสามร้อยใบเนี่ยเขาทำพัดสองกันได้นะแต่ผมนี่คือแบบ อย่างเกลือทุกคนเออแต่แต่มันมามันมาพร้อมกันเดี๋ยวมันมา มาหินมา หินมายังไงก็มาพร้อมกันแหละเชื่อผม มาบึ๊บปั๊บปั๊บหินอัญเชิญซุยริวเฮ้ยฮัลโหล ไม่มาครับผม <laughs> เอายังไงล่ะทีนี้พี่พี่ผมต้องเอาไงเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้ไม่มีไม่มีปองแล้วฮะไม่มีปองแปงแล้วฮะจังหวะนี้เดี๋ยวผมผมดูที่ผมมีแบงค์เท่าไหร่วะอันนี้ซื้อได้ปะเอาซื้อได้อยู่มาสองร้อยยี่สิบใบอันนี้ได้ปะเอาได้อยู่ไปเอาแบงค์ไปกดแบงค์ไปกดแบงค์ไปยาวๆครับแบงค์คูณสองครับอย่าไปกลัว แบงค์คูณสองสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แบงค์เทาครับผมมาจัดไป มาได้อีกยี่สิบใบครับผมจัดไปเกินแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้คือสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบใบแล้วฮะเออโห เกมเกลือของแท้คนอื่นผมเห็นเปิดสองร้อยหกสิบใบเขายังได้พันสองเอ้ามาแล้วว่ะเออ โอ้โหกว่าจะมาเปิดไปเลยอีกสิบใบกว่าจะมาเปิดไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
แบมไปครับมาโอ้โหทองไปดิโอ้ไม่ทองครับผม ขึ้นได้แล้วว่าสองเดี๋ยวไปต่อเรื่อยๆเลยยาวๆครับผมเออเดี๋ยวขอไปปั้นก่อนนะ เออเรียบร้อย กว่าจะได้นะกว่าจะได้นะท่านซีริวของเราครับผมมา
強いんだろ？
จัดไปครับ
俺も強いからね。
โหดนะเดี๋ยวต้องเอาอาวุธด้วยนี่ครับผมปั๊มเรียบร้อยครับ ทะลวงเลเวลหนึ่งไปสู่เลเวลสองหลังเปิดใช้ ulti สาหัสกับศัตรูแบบสุ่มสามตัวที่มีไล่โจมตีต่อเนื่อง ulti สร้าง damage และเอฟเฟกต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากมีศัตรูเหลือน้อยกว่าสองตัวสามารถโจมตีต่อเนื่องศัตรูที่เหลือได้หลังจากฟื้นตัวจากสถานะไม่ย่อท้อครับกับศัตรูแบบสุ่มสองตัวนะโอ้โหดีนะเนี่ย part สองนะเพราะฉะนั้นควรทำ part สองนะเล่น part หนึ่งไม่ไม่เก่งไม่เก่งควรทำ part สองนะครับผมสำหรับซุยเรียวนะขอปั้นอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะประมาณไป จัดไปฮะ ขอเพิ่มดาวให้ซุยเรียวไปก่อนนะฮะส่วนเซตอุปกรณ์เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับนี่เรียบร้อย โอ้โหมาดิเออเรียบร้อยฮะ ซุยริว ยู อาร์ ครับตื่นครับ มาครับเรามาใส่ของให้กับซุยริวของเรากันหน่อยครับของที่เตรียมไว้ครับโจมตีอัตรา cri ครับผมโจมตี damage cri ครับเป็นเซตจักรกลนะครับผมหกดาวม่วงหมดแล้วนะครับผมนี่ใส่ไปครับนี่อันนี้คือ มีกระหน่ำความเร็วสูงนะครับผมเออนะจัดไปโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้โจมตีหมู่เพิ่ม damage นะก็ไม่มีผลนะสำหรับโจมตีหมู่นะครับเพราะตัวมันไม่ใช่ตัวโจมตีหมู่นะครับส่วนการ์ด buff เราก็จัดไปครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะ ใส่ไปก่อนครับใส่ไปก่อนเออเดี๋ยวมาดูกันว่าอัตรา cri สองแถวย่ายังทำไม่เสร็จนะส่วนอันนี้อัตรา damage สามแถวค่อนข้างดีเลยนะครับผมมา ใส่ไปแล้วเดี๋ยวเรายัดยัดดาวตรงนี้ไปนิดนึงก่อนนะทุกคนนี่เออไปหนึ่งดอก สองดอกครับผมเออสองดอกก่อนสองดอกก่อนเดี๋ยวลองเอาไปเตะให้ดูกันก่อนเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรนะฮะ <laughs> อยากลองแล้วครับอยากลองแล้วครับเร็วๆหน่อยครับพี่นี่เรียบร้อยครับอันนี้ขึ้นสองดาวไปก่อนครับมาจัดมา อัดเต็ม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 พิกัดอัดเต็มพิกัดเออโอเค แม่ไม่เต็มครับหมดซะก่อนหมดซะก่อนมาจัดไปครับ อ่ะเต็มมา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 เต็มอ่ะเต็มพิกัดครับผมในเรียบร้อยครับ สุ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเตะเอาไปเตะบรรดา มหานครในแก๊งเอ่อ แก๊ง พี วี พี กันหน่อยแล้วกันนี่จัดไปครับมีใครมาตบผมหรือเปล่านะครับผมเออไม่อยู่ สามสี่ วันเนี่ยรู้สึกจะเหิมเกิมแล้วเนี่ยเซิร์ฟเซิร์ฟเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครมาจัดการเราเลยเลยเดี๋ยวผมขอเอาซูริวไปแทนตัวไหนดีวะ ซูริวไปแทนตัวไหนดีด้วยแทนแทงท็อปไปเออนี่เป็นไงเป็นไงกระโดดทีบกระโดดทีบหน้าไปอย่างทีเออแบบนี้เลยจัดทีบแบบนี้ไปเลยนี่ครับผมมาเดี๋ยวไปดู damage ซุยริวกันครับผมในคอเกริวการชุบนะครับผมยังไม่ได้ใส่ศูนย์ฝึกนะผมไปใส่ในศูนย์ฝึกก่อนทุกคนนี่ ใส่ไปในศูนย์ฝึกก่อนโอ้โหแล้วคือประเด็นคือประเด็นโอ้โหเพียบคือเพียบบอกเลย มาถอดปู่ไปถอดปู่ไปก่อนไปปู่ ปู่ไปก่อนนะปู่ไปพักแป๊บเดี๋ยวผมเอาซุยริวมาใส่ก่อน ขอเอาซุยริวมาใส่นิดนึงนี่จัดไปครับยังไม่ได้ปลดศักยภาพยังไม่ได้ใส่แผ่นทักษะอะไรนะขอขอมาเตะดูก่อนอยากรู้ว่ามาเตะแล้วมันจะแรงขนาดไหนไงเออหลังจากสุ่มเสร็จแล้วครับผมมาจัดไปฮะมาขอไปเตะก่อนเลยครับขอเตะดอกเดียวเน้นๆนะดู damage ก่อนแล้วก็จากกันไปนะฮะเออไปอันดับสองแล้วไปตบอันดับโอ้ยเขามีเหมือนกันว่ะเขามีซูริวเหมือนกันว่ะยังตึงยังตึงไปเลยไปเลยจัดไปยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบเพชนะฮะมา โอ้โหครับผมมาเลยฮะเข้าเกมมาจังหวะนี้ครับผมเออเป็นทางโซนิกของเรานะครับได้เปิดก่อนนะครับผมเหมือนเดิมครับมาจัดมาดีจัดมาดี ห้าฝนสังหารไปแล้วบ้าบ้าแบมโอ้โหร้อยสี่สิบเก้าล้านฮะมาจัดไปคืนจิตบทขยี้ครับคูยูไคของเราครับจัดไปบ้างครับบึ้มครับผมเป็น อ่า skill ไล่โจมตีนะครับผมบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับไปครับนี่ครับฟูฟูบุกิของเรา แล้วก็เป็นทางฝั่งซูเปอร์อลอยของเราครับผมไปครับผมแบมไปหนึ่งทีครับ damage ที่แปดสิบหกล้านนะครับผมเตะครับเตะโอ้โหเฮ้ยนี่ขนาดแบบเฮ้ยขนาดไล่ตีเฉยนะเนี่ยโคตรแรงเมื่อกี้เท่าไหร่วะเก้าสิบหกล้านหรือเปล่าหรือโอ้โหดูดิเฮ้ยซูเปอร์อลอยครับโมเมนตัมแบมโอ้โหโคตรเท่ครับผมซื้อดูผมเท่จัดไอ้ของเขาโดดเตะเมื่อกี้ครับโอ้โหหนึ่งแสนครับหนึ่งแสนเจ็ดครับมาแล้วครับมังกรเหินนภากระทืบทุบไปบึ๊บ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 บ้ามโอ้โหสามสิบสามละแล้วก็ตบอีกหนึ่งที เออถังไข่ยักษ์โอ้โหหนึ่งร้อยล้านหรือเปล่าน่ะโอ้โหแรงจัดครับผมโอ้โหทุกคนเป็นไงโอ้โหโคตรแรงผ่านไปอีกหนึ่งทีครับผมบื้อป้าบเรียบร้อยครับโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้โอ้โหดูระเบิดดูระเบิดอื ของเราแรงนะของเราแรงนะของเราแรงจริงกดข้ามไปโอ้โหเห็นปะเมื่อกี้ครับโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ครับผมสำหรับซุยริวเอาแค่นี้ก่อนพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวปั้นเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเออเป็นยังไงกันบ้างครับผมเจ๋งหรือเปล่าถ้าเกิดเจ๋งก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเฮ้ยซุยริวสามตัวเรียงกันโคตรเท่